สวัสดีครับวันนี้ทางช่อง TONG แกะสลักก็จะพามาชมนะครับ งานแกะปลัดขิกนะครับ เป็นหัวชะมดนะครับ ลูกค้าสั่งมาจำนวน หกสิบเอ็ด ตัวนะครับ จากไม้พยุงนะครับ มาดูรายละเอียดกันนะครับ มันก็จะลายๆแบบนี้นะครับ ไม้พยุงนะครับ บางต้นก็จะออกแดงดำบางต้นก็จะออกดำเลยนะครับ บางต้นก็จะออกแดงนะครับ ซึ่งสีนี้จะ เป็นตามลักษณะของเนื้อไม้ครับผม นี่นะครับ ความยาวนี้ประมาณสี่เซนครับ จากนี่จากหัวมาท้ายครับ ความสูงก็ราวๆ อ่า สามเซนครับผม ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามกันมาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม เจ็ด แปด หนึ่ง หก หก หรือทาง ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม เจ็ด แปด หนึ่ง หก หก หรือทางเพจ Facebook นะครับ พิมพ์ลาสยามพุทธาก็จะพบนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ